ผมมาอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ถนนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวอำเภอมัญจาคีรี สัญจรลำบากแล้วครับ วันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยู่ระดับประมาณเกือบจะ สามสิบ เซนติเมตรด้วยซ้ำไปครับ ดูสภาพทั่วไปครับในตลาดอำเภอมัญจาคีรี ยังมีกระสอบทรายให้เห็นอยู่นะครับ ส่วนพื้นที่บริเวณรอบๆในตัวตลาดมัญจาคีรีครับ ก็ยังคงพบว่ามีน้ำไหลเข้าท่วมในพื้นที่ลุ่ม และท่วมนาข้าว นี่คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น จันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ